สวัสดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัด มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง วัดบ้านเชียงเพ็งพี่น้อง วัดบ้านเชียงเพ็ง เอานพมาศมาส่งแล้วพี่น้อง สิมาล่ารางวัล <laughs> รางวัลหยังก็ตามแต่ ชมเชยก็เอา พอได้ค่าเหล้า <laughs> เอา เดี๋ยวสาวหน้าลาวสิพาย่างเบิ่งในงานกับไปหานพมาศของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แม่ค้าบ้านเชียงเพ็ง แม่ค้าบ้านเชียงเพ็ง เจ๊ตาลจานแตกพุ้นน่ะ อี เบิดเจอเบิดเจอพี่น้องเอ้ย เพิ่นขายก๋วยจั๊บตำบักหุ่งพุ้นน่ะ เบิดซุแนว ขายเบิดซุแนวพี่น้อง เดิกๆ มาเพิ่นก็ให้เซ็น
สะดุ้งเลย
อันนี้ครูโบ อันนี้ครูโบ เครื่องดื่มขนมกรุบกรอบ ตี 1 ตี 2 ให้เซ็นคือกัน นี่เจ๊ลิพี่น้อง ผู้ใดอยากปิ้งไก่บ่มีแนวกินแลงก็มาหาลาวเด้อ พุ้นน่ะ ควันมาลูดอูดเอาอยู่ พุ้น ดากกระดากใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ฉ่ำน้ำวาวๆ นี่แม่นลูกชิ้น พุ้น นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ลิ เจ๊ลิเจ้าเก่า นัวชูรส <laughs> เครื่องดื่มเพิ่นก็ขายอยู่พี่น้องค่ะ ยายจอนขายหอยพี่น้อง ยายจอนขายหอย ตำบักหุ่งนัวชูรสอีกคือเก่าพี่น้อง หอยเชอรี่และหมึกย่าง อันนี้หมึกแท้เด้อพี่น้อง ออริจินอล บ่ใส่สีนี่
ปลอดสารจ้า
พุ้น ปลอดสาร ส้มผักก็มี แม่นบ่ บ่แม่นเว้ย บ่แม่นส้มผัก บักหยังบ่มีได้ บักแซวเอ้ย สาวหน้าลาว โอ้ย เพี้ยน ร้านยายจอนขายบักแซวดอง ขายหมึกย่าง หอยย่างเด้อพี่น้อง นี่เป็นร้านเจ๊สมเด้อ จักเป็นเจ้าของไปไสนี่ เจ๊สมก็ได้ เอาหยังคุณแม่ อันนี้เป็นร้าน นี่เป็นร้านพี่ปิง พี่ปิงขายน้ำจ้า ชาเย็นนมเย็นอะไรมีหมดจ้า 5 บาท 10 บาท 10 บาทใช่ไหม นั่น อุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ พี่ปิงขายน้ำ ทำอร่อยมากเลยนี่ เดี๋ยวสาวหน้าลาวสิพาย่างเบิ่งในวัดเด้อพี่น้อง นี่เป็นกระทงเด็กน้อยโรงเรียนชุมชนบ้านเชียงเพ็งได้ มาร่วมพี่น้อง ผู้ใดสิมาบูชากะทงละ 20 บาทพี่น้อง กระทงของนักเรียนชุมชนบ้านเชียงเพ็งพี่น้อง เอามาซอยทำบุญให้วัดนี่พี่น้อง จุดนี้สิเป็นจุดจับสลากพี่น้อง มีหลายรางวัล มีพัดลม ของกะเริ่มสิเบิดแล้วนะพี่น้อง หลายอยู่เด้อล่ะว่าสิเบิดก็ได้พี่น้อง พุ้นน่ะ กองหมอน กองกล่อง กองอิหยังหลายแนวพี่น้อง เครื่องจักสาน มาเด้อ มาจับสลากพี่น้อง ของรางวัลยังเหลือหลายๆ พี่น้อง นพมาศยังมาบ่ทันได้ครบเด้อพี่น้อง มีหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 จ้า หมู่ 4 และหมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 บ่ได้มาเลยพี่น้อง สวย แต่ว่าปีนี้แปลกเลยพี่น้อง มาในโทนสีทองสีเดียวกันเลยอ่ะ ได้ยังไง แปลกเลยพี่น้อง แปลกเนาะ ได้ แต่นางสวยๆ เลยพี่น้อง มาเด้อ มาเบิ่งนพมาศ มาเชียงเพ็ง เบิ่งแล้วกะฟังหมอลำพี่น้อง ฮอดตี 2 พุ้นล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้า สาวหน้าลาวสิมาถ่ายตอนนางงามเพิ่นขึ้นเวทีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า